ษยาและความขมขื่นในใจของภรรยาที่ไม่ได้รับความรัก เมื่อพระยาเดชาโกรธหรือไม่พอใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยเพียงใด เขาก็จะลงโทษภรรยาอย่างไร้เหตุผล บางครั้งเขาก็จะระบายอารมณ์กับคนรับใช้ในคฤหาสน์ด้วยความโมโหร้ายเช่นกัน ภรรยาที่หมดความน่าสนใจ หรือให้กำเนิดบุตรสาว จะไม่ได้รับการเหลียวแล พระยาเดชาจะเย็นชาและไร้ความรู้สึก ต่อความทุกข์ของพวกเธอ ปล่อยให้พวกเธอต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวและสิ้นหวัง เช่นเดียวกับที่คุณจันเพ็ญต้องเผชิญ ณ ห้องบรรทมของคุณจันเพ็ญในคฤหาสน์ของพระยาเดชา เย็นย่ำ แสงอาทิตย์สุดท้ายสาดส่องลอด